สวัสดีค่ะ เจนนี่มาแล้ว ข้ามวันจนได้ ดูหน้ารู้ไหมว่าเพิ่งตื่น เพิ่งตื่นจริงๆนะคะ คือ กลับมาแล้วก็เผลอหลับไป แล้วก็เพิ่งตื่นมาเมื่อสักพักหนึ่งนี่เองค่ะ แต่ว่ามีหน้าที่ที่จะต้องมาไลฟ์นะคะ ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ให้ดีที่สุด วันนี้นะคะ ไหนๆก็นอนเพิ่งตื่นแล้ว เราจะมาพูดเรื่องการนอนกันนะคะ ข้อมูลนี้นะคะ มาจากหนังสือเล่มนี้ หลับดีมีคุณภาพนะคะ ด้วยเคล็ดลับฉบับสแตนฟอร์ดนะคะ คือในนี้มันมีเรื่องที่เกี่ยวกับการนอนนะคะ เยอะมาก นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เจนนี่จะ ขอเอามาเล่านะคะ แค่หนึ่งเรื่องก่อนนะคะ คิดว่าหลายคนนะคะ คงจะ ทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าการนอนหลับที่มีคุณภาพนะคะ จะทำให้เรามีใบหน้าที่อ่อนเยาว์นะคะ แต่ว่าเคยรู้ไหมว่าการอดนอน หรือว่าการนอน มากเกินไปอะค่ะ ก็ส่งผลเสียกับร่างกายของเราเหมือนกันนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาบอกเอาไว้ว่า คนที่อดนอน มากๆนะคะ ในนี้เขาจะใช้คำว่าติดหนี้การนอนนะคะ มันจะส่งผลให้เราเกิดโรคนะคะ ประมาณ3โรคนะคะ ก็คือโรคที่1นะคะ ก็คือ โรค เบาหวาน เดี๋ยวเจนนี่ขออนุญาตดูโพยนิดนึงนะคะ บอกตรงๆว่าวันนี้ยังไม่ได้เตรียมข้อมูล <laughs> เพราะว่าเพิ่งตื่นจริงๆได้อ่านไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่ง แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีเขาเรียกอะไร มันจะมีข้อมูลเยอะมากค่ะ ก็ จำยังไม่ได้ <laughs> เขาบอกไว้นะคะว่าการนอน เวลาที่เราอดนอนนะคะ มันจะมี อินซูลินตัวหนึ่งนะคะ หลั่งออกมานะคะ ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราสูงขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราเป็นโรคเบาหวานได้นะคะ แล้วยังส่งผลต่อฮอร์โมนนะคะ อีก2ตัวที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งจะทำให้เราอ้วน นะคะ การอดนอน นะคะ อันนี้คือพูดถึงเรื่องของการอดนอนก่อนนะคะ อันที่หนึ่งคือทำให้เรา เป็นเบาหวานได้นะคะ อันที่สองคือทำให้เราอ้วนนะคะ แล้วอันที่สามนะคะ ทำให้เรานะคะเสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้านะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะ ติด แอลกอฮอล์หรือว่าติดสารเสพติด ที่มีเปอร์เซ็นต์สูงมากขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูว่า ถ้าเรานอนมากเกินไปนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ บอกเอาไว้ว่า คนที่นอนกลางวันนะคะ มากกว่าวันละ1ชั่วโมงนะคะ มีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงที่จะทำให้เป็นโรคสมองเสื่อมนะคะ งงไหม จริงๆนอนเยอะน่าจะดีนะ แต่ว่ากลายเป็นว่าถ้านอนเยอะเกินไป ก็อาจจะทำให้เราเป็นโรคสมองเสื่อมได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะนอน อดนอนหรือว่านอนมากเกินไป ก็ ไม่ดีทั้งสองอย่างนะคะ คือ การนอนอย่างมีคุณภาพก็คือ นอนเข้านอนนะคะ อย่างที่คุณหมอทุกคนจะพูดว่า ประมาณ4ทุ่มนะคะ ซึ่งเจนนี่ก็ไม่รู้ว่าทุกคนมีคนทำแบบนี้กี่คน แต่ว่าส่วนมากก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็นอนให้ได้ 6-8 ชั่วโมงนะคะ ที่เราจะหลับสนิทนะคะ ถ้าเรานอนตอน4ทุ่มนะคะ โกรทฮอร์โมนในร่างกายมันก็จะหลั่งนะคะ ทำให้เรา ได้ซ่อมแซมอวัยวะต่างๆในร่างกายแล้วยังส่งผลให้ เรามีใบหน้าที่อ่อนเยาว์ด้วยนะคะ ทีนี้ก็รู้แล้วว่านอนเยอะเกินไปหรือว่าอดนอนนะคะ มีผลกระทบอะไรกับร่างกายของเราบ้างนะคะ ก็มานอนหลับกันอย่างมีคุณภาพกันนะคะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องความลับของการนอนนะคะ EP.1 เดี๋ยว เจนนี่จะเอาหนังสือเล่มนี้นะคะ มาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ว่าในนี้มีอะไรที่ เป็นข้อมูลที่หลายๆคนยังไม่รู้นะคะ แล้วก็หลายๆคนอยากจะรู้บ้างนะคะ โอเควันนี้ก็ เอาแบบแค่หอมปากหอมคอนะคะ ในฐานะที่เพิ่งตื่น อาจจะยังดูแบบว่าสลึมสลือไปเล็กน้อยนะคะ ก็ มาแล้วนะวันนี้ถือว่ามาแล้ว ถึงจะข้ามวันแล้วก็เถอะ โอเคนะคะ จะอวยพรให้ <laughs> นอนหลับฝันดีไหมอวยพรกันแล้วกันเนาะ ถึงจะรู้ว่าทุกคนนอนหลับไปแล้ว คือที่เจนนี่ไม่ได้มี คนเข้ามาฟังแบบสดๆนะคะ เพราะว่าเจนนี่ไม่มีเวลาการไลฟ์ที่แน่นอนนะคะ คือเราเอาตามความสะดวกของตัวเองอะค่ะ แต่ว่าเจนนี่ก็มาดูยอดวิวนะคะ ที่มีคนเข้ามาดูไลฟ์ของเรานะคะ ก็แสดงว่ายังมีคนสนใจ คือเมื่อก่อนนะคะจะแชร์ไปในพวก Marketplace อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ารู้ว่ากฎของ Facebook นะคะ ก็คืออยากให้เราไป จ่ายตังค์เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะซื้อแอดโฆษณา แต่ว่าเจนนี่ยังไม่ได้ทำนะคะ คือถ้าเกิดทำอะยอดวิวมันก็จะสูงขึ้นนะคะ คืออันนี้เราเอาแบบออร์แกนิกนะคะ ก็คือคนที่เป็นแฟนกันจริงๆนะคะ แล้วก็คอยติดตามกันอยู่นะคะ อันไหนเห็นว่ามีประโยชน์เขาก็จะเข้ามาฟังกันนะคะ ก็พูดเยอะแล้ว <laughs> โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ นอนหลับฝันดี นอนอย่างมีความสุข แล้วก็นอนหลับอย่างมีคุณภาพนะคะ แล้วพบกับเจนนี่ได้ใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ